วันนี้เราจะมาแก้ทรงแหนบใหม่นะครับ ทรงแหนบของลูกค้าเขาดัด ชุดล่างมานะครับ ดัดชุดล่างมาโค้ง แล้วก็ตอนนี้ปัญหาก็คือแหนบต่ำนะฮะ แล้วก็บรรทุกได้น้อย จะนั่งเพลาก่อน เพราะว่าแหนบชุดบนก็ดัดนะครับ ดัดลงนะ แหนบชุดล่างก็ดัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะแก้ให้ใหม่ก็คือการดัดชุดล่างตรง หรืออาจจะเอาหัวขึ้นนิดนึง ชุดบนนี้ก็กดขึ้นนะครับ กดให้งอนขึ้น แหนบจะต่ำแบบนี้ อย่างนี้วิ่งงานไม่ได้ พอวิ่งงานปุ๊บนี่ใส่ของไปเนี่ยแหนบจะเกือบติดดินเลย อย่างนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ทรงรถจะอยู่ประมาณ ห้า นิ้วกว่านะฮะ ให้ดูทางด้านหลัง ทางด้านหลังนี่จะเห็นว่าแหนบเขาโค้ง โค้งเยอะเห็นไหมฮะ โค้งทั้งหน้า โค้งทั้งหลัง ประมาณนี้ ข้างหลังก็ลง อ่า ข้างหน้าก็ลง เห็นไหมฮะ ซ้ายขวาไม่เท่ากันนะ ทางซ้ายแหนบจะห่างเยอะนะครับ ทางขวาก็ ห่างพอสมควรแต่ว่าความห่างไม่เท่ากัน การดัดแหนบนะครับนะฮะ บางทีทำแล้วเนี่ยนะฮะ มันอาจจะมีเพี้ยนนะฮะ มีเพี้ยนบ้าง เพราะว่าการดัดแหนบยากที่จะให้เป๊ะนะครับ ก็อาจจะไม่เป๊ะ ช่วงเด้งช่วงห่างก็อยู่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะแก้ไขเรื่องการดัดแหนบใหม่นะฮะ ดัดให้ใกล้เคียงมากที่สุด ก็ต้องบอกก่อนว่าการดัดแหนบเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเอาไปใส่รถแล้วหรือประกอบแล้วเนี่ยนะฮะ คำว่าเป๊ะเนี่ยแทบจะบอกว่ายากมากนะครับ ข้างนี้เห็นไหมฮะ ช่องห่างมากกว่าข้างนู้น ข้างนู้นยังชิดมากกว่า ข้างนี้ช่องห่างเยอะกว่านะฮะ อ่ะ ก็ต้องแก้ใหม่แค่นี้ฮะ เป็นการแก้ ชุดแหนบใหม่นะครับ เป็นรถ All New ประมาณนี้ฮะ เป็นรถแคปนะครับ แก้ไขแหนบใหม่ให้ใช้ไล่กว่าเดิมนิดนึง เดี๋ยวรอชมนะครับ